นี่แหละครับเป็นมือที่นักเรียนมาครบเหรอครับอืมมาครบครับ อืมโอ้ถือว่าเร็วอยู่ครับ ปกติบางคนมาสี่โมงพุ่นนะครับ อืม อืม อ๋อ โอ้มาดคือเนาะส่งคือขนาดเนาะโอ้ ส่งคือขนาดเนาะส่งคือขนาด อืมแน่ละบ่เขียนเว็บ
ยังบ่แล้วครับ
เออยังบ่แล้ว อืม
ลงไปหาพี่ออฟพร้อมกับพัชมนหรือยัง
โอ้คนหนามากไปมื้อนี้ มีรถมาเนาะเจ้าเนาะ เออบ่มีบ่รถบ่มีเนาะรถมีเอาเอารถยังมามื้อนี้ เอารถยังมามื้อนี้
พัชมนลงไป
มอไซค์ค่ะ
มอไซค์เนาะเออมอไซค์
สอบอยู่ใช่ป่ะ
โอ้นักมวยบ่มาแต่เนาะนักมวยเนาะ
สอบไม่เสร็จแล้วก็ลงไปหา
โอ้นักศึกษาจีนคั่วอ้าดูดีมีภูมิฐานอีกแล้ววะ ซินเจียอยู่อีซินนี้ว่าไซอืม
หาเราเสร็จ เดี๋ยวของครูเขาลงมาตอนนี้เลย
อืมสิรอดบ่เนาะ ลงเสมอพร้อมสิรอดบ่เนาะอ๋อรอดบ่รอดบ่เจ้ารอดบ่ รอดเนาะ
กำลัง
รอดอยู่เนาะ
หาหลอดอยู่ค่ะ
เออรอดอยู่รอดอยู่เนาะรอดรอดรอดคู่กันเลยนั่งคู่กันเลย เฮ้ยมันมันมาแต่เช้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาได้อยู่บ่แต่เช้านี่
ไม่มาได้
มาได้อยู่บ่แต่ว่าตังค์บ่มาซื่อบ่โอ้ยจะติดคอรอแล้วนี่
ใน
โอ้ยขอรอวิชาคู่เนาะมาสวย โอ้ยบ่มีจังได เออมาอีกแล้วครับสอบมาตรฐานแล้วครับ